พรุ่งนี้ข่าวดีบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรับวงเงินเพิ่ม 3 เดือน เริ่มเมษายนถึงมิถุนายน 65 นี้ สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทั่วประเทศก็มาพบกันในวันที่ 31 มีนาคม 2565 และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะเกาะติดนะคะสำหรับการแจกเงินจากทางรัฐบาลนะคะซึ่งเป็นเงินช่วยเหลือกลุ่มพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้กลุ่มเดียวนะคะซึ่งก็คือกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั่นเองนะคะก็อนุมัติให้ 3 เดือนนะคะในเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน 2565 สำหรับการเพิ่มวงเงินนะคะในส่วนของรายละเอียดนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปรับฟังพร้อมๆกันค่ะซึ่งอย่าพลาดนะคะพรุ่งนี้ทุกท่านได้รับเงินกันแล้วนะคะก่อนรับฟังก็ฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารที่ดีในครั้งต่อไปค่ะและเพื่อการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปฟังข่าวสารนี้พร้อมๆกันเลยค่ะวันพรุ่งนี้รอเฮกันได้เลยนะคะสำหรับกลุ่มนี้กลุ่มพ่อแม่พี่น้องผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะซึ่งแน่นอนนะคะได้รับวงเงินเพิ่ม 3 เดือนนะคะสำหรับเงินที่ทางรัฐบาลเพิ่งอนุมัติแจกให้สดๆร้อนๆเลยนะคะพรุ่งนี้นะคะในวันที่ 1 เมษายน 2565 กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะได้รับเงินเพิ่ม 100 บาทนั่นก็คือเงินค่ารถซื้อก๊าซหุงต้มนะคะซึ่งได้รับเงิน 100 บาทนะคะใช้ได้ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน 2565 นะคะใครที่เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรายเดิมนะคะอย่าพลาดสิทธิประโยชน์นี้นะคะซึ่งตอนนี้นะคะก็กำลังได้รับผลกระทบนะคะสำหรับข้าวของราคาแพงขึ้นนะคะทางรัฐบาลก็ช่วยพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้มีรายได้น้อยนั่นเองนะคะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะกลุ่มนี้กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนก็ได้รับสิทธิประโยชน์นี้อยู่แล้วนะคะได้รับกันคนละ
ได้
45 บาทนะคะณตอนนี้นะคะก็ได้เพิ่มวงเงินให้เป็น 100 บาทนั่นเองค่ะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะพรุ่งนี้นะคะจะได้รับเงินในส่วนตรงนี้และก็อย่าลืมนะคะสำหรับเงินเพิ่มกำลังซื้อก็ยังได้รับอีก1เดือนนะคะในเดือนเมษายน 2565 พรุ่งนี้เช่นกันนะคะรับค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคคนละ 200 ถึง 300 บาทนะคะและก็เงินเพิ่มกำลังซื้ออีก 200 บาทเดือนสุดท้ายนะคะกลุ่มพ่อแม่พี่น้องผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนก็จะได้รับเงินเอาไปรูดซื้อสินค้ากันคนละ 400 ถึง 500 บาทนั่นเองค่ะและก็ย้ำนะคะว่านะตอนนี้ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะยังไม่มีการเพิ่มระยะเวลาออกไปขยายระยะเวลาออกไปหรือเพิ่มวงเงินสำหรับมาตรการเพิ่มกำลังซื้อนะคะซึ่งก็จะสิ้นสุดวันที่ 30 เมษายน 2565 ถ้าไม่มีอะไรเพิ่มนะคะก็รีบใช้เงินกันให้หมดให้ทันก่อนวันที่ 30 เมษายน 2565 นะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาแจ้งข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ